เรื่องนี้ไม่หยาบ แต่ว่าอาจจะทะลึ่งนิดๆ ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วย แม่ชีสี่คน ได้เข้าไปสารภาพบาปกับบาทหลวงที่โบสถ์แห่งหนึ่ง แม่ชีคนที่หนึ่งสารภาพบาปว่า หลวงพ่อเจ้าคะ อีฉันบังเอิญว่าได้ไปเห็นของลับของผู้ชายเขาโดยไม่ตั้งใจ อีฉันจะล้างบาปของอีฉันได้อย่างไร เจ้าจงไปล้างหน้าล้างตาของเจ้าที่บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์หน้าโบสถ์นู่นเถิด แม่ชีคนที่สองก็เข้ามาสารภาพบาปว่า หลวงพ่อเจ้าคะ อีฉันบังเอิญว่าได้ไปจับของลับของผู้ชายเขาโดยไม่ตั้งใจ อีฉันจะล้างบาปของอีฉันได้อย่างไร เจ้าจงไปล้างไม้ล้างมือของเจ้าที่บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นู่นเถิด แม่ชีคนที่สามก็เข้ามาสารภาพบาป หลวงพ่อเจ้าคะ อีฉันบังเอิญว่าได้ไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายคนหนึ่งโดยไม่ตั้งใจ อีฉันจะล้างบาปของอีฉันได้อย่างไรเจ้าคะ และก่อนที่บาทหลวงจะบอกให้แม่ชีคนที่สามไปล้างบาป แม่ชีคนที่สี่ก็พูดสวนขึ้นมาก่อน อย่าเพิ่งให้เธอไปล้างบาปนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ ขอให้อีฉันได้ไปบ้วนปากก่อนเถอะ